ตรงนี้แกะเรียนกัน
ถอดรองเท้าหน่อย นี่คือเรือไทยแบบ โบราณเลยนะเนี่ย
ชอบอันนี้ประกอบไม้ อุ้ยลมเข้าดีเหลือเกิน
เรือไทยแบบคล้ายๆโบราณ นี่หมอชีวกโกมารพัฒน์นะคะ ปักกัด ที่น้องเขาว่า มีข้างซ้ายขวา มาดูเรือนี้ เผื่อมีตังไปทำ จายช้างสมัยโบราณที่เขาขุดพบ ขุดเจอ โอ้โบราณจริง โห เฮ้ย เอาพระเครื่องมาทำไปโถ ลาย โอ้ ขออนุญาตเข้านะครับ โห กี่ ไม่อบเนอะไม่
หรือแค่เอาประตูมา
เหม็นไม้เหม็นอะไรอ่ะ
หรือเขาแค่เอาประตูมาแปะให้มันเต็มเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ประตูมาแปะ ไม้ฝาของแท้ ห้องนี้สวยจริง จริง แต่ว่าเลนตาปลาเขาเสียแล้ว เลนวายเขาใช้ไม่ได้
นี่ห้อง พระมรกตพระหยก แต่ไม่เหม็นอับอ่ะ ดูแค่แป๊บเดียวนะ เพราะไม่อับมาก ประตู ไปแล้ว นี่ชุด ของเก่านะเนี่ย อ๋อไม้ ถ้วย งานไม้
เหมือนเครื่องอบอ่ะ
เออไม้ถ้วยใส่
เครื่องหอมเนี่ยหรืออาหาร
อืม
สำรับ
งาน
ช่องเก็บของเปิดเอาเกียร์
นี่ไม้ ไม่ใช่ว่ะ หนักอยู่
โอ้ยอันนี้เสียงดีอ่ะ
ไอ้ ตะกร้าโคจีแบบ สมัยเก่า ไปอย่างนี้ นี่ตัง